างดีจริงครับ สูงหนึ่งร้อยแปดสิบเก้าเซนติเมตรสูงที่สุดในสนามวันนี้ครับ
ยืนเบียดเบียดกับทางสิทธิพลคำจันทร์แล้วน่าจะสูสีกันนะครับทางฝั่งของเราแต่ว่าสิทธิพลคำจันทร์นั้นยังไม่ได้ลงนะครับ
ทีมหญิงไทยเราได้แชมป์ไปแล้วนะครับ เรียนให้ท่านผู้ชมที่เพิ่งจะ เปิดมาชมได้ทราบนะครับด้วยการเอาชนะมาเลเซียไปได้สามเซตรวด ก็ได้แชมป์ทุกสนามครับสำหรับทีม ตะกร้อทีมเดี่ยวหญิงของไทยนะครับในขณะที่ทีมชายนั้นไปพลาดที่อินเดียเอ่อที่อินเดียครับไปแพ้ให้กับเกาหลีใต้ และก็ได้อันดับที่ห้าโดยการเอาชนะอิหร่านแต่หลังจากนั้นมาสองสนามหลังสุดเราได้แชมป์ทั้งสองสนาม แต้มแรกเซตแรกเริ่มแล้วครับคู่ชิงชนะเลิศประเภททีมเดี่ยวชายกฤษณะเสิร์ฟมาดีแต่เขาเปิดเยี่ยมครับ ยกให้ขึ้น sunback ลงไปสวยครับ ฮันเฟียดอลล่า คะแนนแรกเป็นของมาเลเซียครับ
ถือว่า จังหวะพอดิบพอดีเลยครับฮานิเฟียดอลล่าขึ้นลูกนี้ ห่างเน็ตไปหน่อยแต่ไม่ใช่ปัญหาครับ
ขึ้นไปตัวสอดใต้ลูกได้จังหวะดีครับแล้วขึ้นเตะแบบ sunback มันสูง กว่าบล็อกอยู่แล้วนะครับในบางช่วงบางจังหวะ เสิร์ฟคะแนนที่สองของกฤษณะธนกรเสิร์ฟปั่นจอดครับบอคานเปิดดียกกระตุกสั้นมาแล้วขึ้น sunback เร็วครับ มาเลเซียขึ้นนำสองต่อศูนย์คะแนนครับ เมื่อเราเสิร์ฟหยอดครับไม่แรงแล้วเขาเปิดดีฮะเนี่ยครับเปิดด้วยซ้ายแล้วยกกระตุกสั้นๆเลยครับ สมพรก็พยายามที่จะลอยตัวขึ้นไปบล็อกแล้วนะครับแต่ว่าก็ต้องชมว่าฮันเฟียดอลล่านั้นเขา sunback เยี่ยมมาก สองคะแนนแรกเป็นของ มาเลเซีย สายตายังนิ่งครับกฤษณะเสิร์ฟลูกนี้ไม่ข้ามครับ ไม่ได้แต้มเลยครับในเกมเสิร์ฟของตัวเองครับ
โอ้โหสามแต้มแรกนี่สัญญาณไม่ดีเลยนะครับ
ที่เสิร์ฟหนักนะครับจากคะแนนเสิร์ฟที่สองนั้นเสิร์ฟเบา แล้วก็พยายามเปลี่ยนจังหวะของตัวเองครับ ไปติดตะข่ายนิดเดียวครับ กลับมาเป็นเกมเสิร์ฟของมาเลเซียบ้างเดี๋ยวดูครับหนึ่งร้อยแปดสิบเก้าเซนติเมตรนะครับไซเยรอสดี้ จะเสิร์ฟได้ดีมากน้อยขนาดไหนครับ ฮานิฟิดอลล่าโยน อืม ผู้ตัดสิน เรียกสมพรใจสิงหนมาเตือนนะ
ไม่แน่ใจว่าไปเตือนอะไรนะครับ
ไม่เป็นไรครับสมพรประสบการณ์เยอะอยู่แล้วครับเจอกับมาเลเซียมาโชคโชนนะ แชมป์ที่โดฮาประเทศกาตาร์นี่สมพรใจสิงห์ผลก็ได้แชมป์ด้วยการเอาชนะมาเลเซียในรอบชิงชนะเลิศครับ สามต่อศูนย์ครับ รอสดี้เสิร์ฟไม่ได้เหมือนกันครับคะแนนแรก
พลาดเยอะเลยครับ อยู่ที่ คนโยนให้ด้วยครับ ผู้เล่นที่สูงยาวแบบนี้ครับ จังหวะนี่ถ้าโยนให้เหมาะๆนี่ ไล่มาเป็นหนึ่งต่อสามครับ
ประณีตเหลือเกินครับเดฟิดอลล่า โยนมาน้ำหนักมากก็ถือว่าเยี่ยมครับแต่ว่ายังเสิร์ฟไม่ได้ครับรอสดี้ โอ้เสิร์ฟสองครั้งไม่ข้ามทั้งสองครั้งครับ
สิบเจ็ดย่างสิบแปดนะครับอายุของรอสดี้ ก็ขออภัยครับมูซิสบอฮานนะครับคนนี้ครับ จะตื่นหรือเปล่านี่เป็นบทพิสูจน์จิตใจของเขานะครับเล่นต่อหน้า แฟนๆในบ้านของตัวเอง
ยังว่านะครับอายุยังน้อยอยู่นะ ครั้งที่สามก็ยังไม่ข้ามครับ นี่คือปัญหาของเซโรสดี้กับสามคะแนนแรกที่มีโอกาสได้เสิร์ฟกฤษณะธนกรอย่างน้อยก็ยังเสิร์ฟข้ามมาสองครั้งครับแต่นี่ของเขาคือไม่ข้ามเลยฮะ
นี่นำสามศูนย์แล้ว คืนแต้มกลับไปโดยที่ไทยไม่ต้องออกแรงเลยนะครับสามคะแนน
สู้ทางสายตาอย่างเดียวครับสามคะแนนเสิร์ฟมาสักครู่ สำหรับทีมไทยนะ กลับมาไทยเราจะได้เสิร์ฟอีกสามคะแนนกฤษณะธนกรนี่ถ้าเสิร์ฟเข้านี่ก็แม่คู่สู้รับยากเหมือนกันครับ หนักไม่แพ้สิทธิพงษ์คำจันทร์นะครับ อ่าครับเสิร์ฟมารอสลีเปิดดีบอกฮานยกสูงขึ้นมาแล้วขึ้นซันแบ็กลูกนี้ผ่านบล็อกของสุภชัยมณีนาถไปได้ครับฮานิเฟดอลล่า
อ่าฮานิเฟตอลล่านี่สี่แต้มนี่ทำให้กับทางมาเลเซียแบบไม่พลาดเลยนะครับทุกครั้งที่ขึ้นฟาดนี่เป็นคะแนนทุกครั้งเลยครับ
มาจังหวะที่เขาเอาลอยตัวไปเอาตัวสอดใต้ลูกนั้น ทำได้ดีและขึ้นได้สูงมากๆนะครับนี่คือ ความไร้กาจของซันแบ็กเลยครับ กฤษณะเสิร์ฟมาอานะครับพลิกตะข่ายลงไปสวยครับ ทีมไทยได้แต้ม เนี่ยครับลูกเสิร์ฟของกฤษณะมาแล้วครับ
มี มีของดีบ้างแล้วครับ แม่จังหวะ พลิกตะข่ายแบบนี้เป็นของดีเลยนะครับ
โอ้โหหลังเท้าเต็มๆครับฉีกขานี่เกือบจะเรียกว่าหนึ่งร้อยแปดสิบองศาครับจังหวะขึ้นไปเอาเท้ากระทบลูกของกฤษณะธนกร คะแนนขึ้นมาผิดนะฮะจริงๆตอนนี้เป็นสี่คะแนนฮะ เพราะว่าสามคะแนนแรกเป็นของมาเลเซียสามคะแนนที่สองเป็นของไทยและนี่ผลัดกันได้คนละหนึ่งแต้มจากเกมเสิร์ฟของทีมไทยนะกฤษณะโอ้เสิร์ฟฉีกออกขวาครับ ดีครับ โอ้โหอาแล้วครับอย่างน้อยๆก็ได้ครู ไซยรอสดี้ครับว่าถ้าเสิร์ฟพลาดแบบเมื่อสักครู่อีก ก็มีสิทธิ์ที่จะ ทำให้ตัวเองนั้นกดดันมากขึ้นไปเรื่อยๆครับ โอ้เสิร์ฟฉีกออกข้างสวยมากๆครับกฤษณะธนกรคะแนนเมื่อสักครู่นี้ครับ ทีมไทยขึ้นนำห้าต่อสี่ กลับมาเป็นเกมเสิร์ฟของมาเลเซียอีกสามแต้ม สี่ต่อห้าคะแนนครับ เสิร์ฟไม่แรง สุภชัยเปิดดี สมพรครับขึ้นฟาดมาอาครับเขายังบล็อกได้แล้วขึ้นมาฟาดงี้โอ้ใจก็เรียกว่าตัวสอดตะลุอาจจะลึกไปนิดนึงครับไม่ข้ามตาข่ายนะครับฮาริฟิดอลล่า
เป็นครั้งแรกที่เขาขึ้นทำแล้วพลาดนะครับ อ่าหรือจังหวะ บอลอาจจะมาเร็วไปนิดนึงครับแล้วก็ย้อนหลังนะครับ
อืมเกมมันเร็วมากๆนะครับเพราะฉะนั้นมันก็เลยอาจจะทำให้เกิดความผิดพลาดขึ้นมาได้นะ ก่อนหน้านี้ขึ้นทำหน้าตาข่ายแต่ละครั้งนั้นเขาใช้การซันแบ็กนะครับคะแนนที่สองในเกมเสิร์ฟครับของมาเลเซียในชุดนี้ครับ เซียรอสดีใส่น้ำหนักเพิ่มขึ้นมาครับสมพร อาครับเปิดลูกยกลูกด้วยหลังเท้าแล้วสุภชัยครับแก้ไขเยี่ยมครับแต่ยัดใส่บล็อกของทางฮันฟิดอลล่าออกไปครับ
เริ่มขยับหนีแล้วครับเป็นเจ็ดต่อสี่ครับ หลังจากที่สามคะแนนแรกนี่เป็นของทางฝั่งมาเลเซียครับ
สุดๆครับจังหวะการเอาตัวสอดใต้ลูกของสุภชัยมณีนาคคราวนี้ครับแล้วต้องชมว่าสมพรใจสิงห์นั้นเก่งจริงครับเมื่อสักครู่นี้ยกลูกด้วย หลังเท้าเนี่ยหรือว่าชงด้วยหลังเท้านี่ไม่ง่ายนะครับทั้งเรื่องของทิศทางและก็เรื่องของน้ำหนักครับ ถ้าพื้นไม่ดีจริงทำไม่ได้ขนาดนั้นครับ ไทยนำเจ็ดต่อสี่คะแนนเสิร์ฟ สุดท้ายในชุดนี้ของมาเลเซียเสิร์ฟลูกนี้อืม ออกครับ ยังเสิร์ฟไม่ได้แต้มเลยนะครับ โรสซี่ ทีมไทยนำอยู่แปดต่อสี่แล้วก็จะได้กลับมาเป็นฝ่ายเสิร์ฟครับ คือเท่าที่เห็นเสิร์ฟหกครั้งของเซโรสดี้นั้นถ้าใครใส่น้ำหนัก เน้นที่ความรุนแรงนั้นก็ผิดพลาดนะครับ
มาเลเซียขอเวลานอกนะครับ หกแต้มนี่ เสิร์ฟ ทางฝั่งมาเลเซียเสียเองนะครับ ต้องแก้เกมเสิร์ฟของตัวเองกันหน่อย
กมลทัศน์สิทธิ์ครับคนขวาครับ อดีตตัวเสิร์ฟทีมชาติไทยที่ได้ชื่อว่ามีเล่ห์เหลี่ยมแพรวๆในการเสิร์ฟแต่ละครั้งเป็นอย่างมากครับก็ติวกฤษณะธนกรเลยครับเมื่อสักครู่ อิสกันดากับจำรุดินฮัสซันนะครับ มาก็อย่างว่าแหละครับเป็นเกมใหญ่ของซาเฮียโรสดี้ แล้วเล่นท่ามกลางแฟนๆตะกร้อ เยอะด้วยนะครับในติติวังซาสเตเดียม แปดต่อสี่ครับ ไทยจะ กลับมาเป็นฝ่ายได้ส่งลูก กฤษณะเสิร์ฟมา มาผู้สินขาน
โอ้เท้าออกจากวงกลมครับเท้าหลักนะครับเท้าหลัก โดนจับฟาวล์นะครับ ก็ จะต้องมีอย่างเงี้ยครับนิดๆหน่อยๆ
มาเลเซียได้แต้ม ไล่มาเป็น ไทยนำแปดต่อห้าคะแนนครับ เสิร์ฟยอดครับอาครับรอสดี้ต้องยกเป็นตัวยกแล้วก็ผิดพลาดครับโบคาน พลาดเองครับ
ตัวเสิร์ฟของเราเนี่ยเวลาโดนจับฟาวล์ จาก ฟุตฟอลนะครับหรือว่าเท้ายกลอยขึ้นหรือว่าออกมานอกเขตวงกลมนี่ทำให้ระแวงนะครับ เดี๋ยวดูครับกฤษณะธนกร ยังมีช่องว่างหนีอยู่สี่แต้มนี่ยังยังโอเคอยู่ครับ
ต้องไม่หงุดหงิดกับเรื่องของ ลูกจุกจิกอะไรต่างๆนอกเกมครับนี่ครับใส่หนักๆครับโอ้โหกฤษณะธนกร เสิร์ฟเข้าข้อดีเหลือเกินครับโอ้โหเดี๋ยวน่าจะได้เห็นภาพช้ากันบ้างครับ มุมนี้อาจจะไม่ถึงจะชัดเท่าไหร่ก็ต้องอีกมุมหนึ่งฮะ เนี่ยครับ
นี่หกสิบแปดกิโลเมตรต่อชั่วโมง แต่ที่เจอกับ ทางด้านของเกาหลีใต้ในรอบก่อนหน้านี้ครับรอบรองชนะเลิศนี่ทำไว้แปดสิบกิโลเมตรต่อชั่วโมงนะครับ
สิบต่อห้าครับทีมไทยนำมาเลเซียกลับเป็นฝ่ายได้ส่งลูก อยู่ที่หัวจิตหัวใจครับรอสดี้ อาครับเสิร์ฟข้ามแล้วครับ สุภชัยเปิดล้นไปหลังแต่สมพรยังเอาลูกมาได้กลางคอร์ตครับโอ้โหแล้วสุภชัย ขึ้นฟากในนี้เยี่ยมมากๆครับ
จากกลางคอร์ดเลยนะครับ นี่ครับแต้มนี้นี่เราเสียเปรียบแล้วครับ ต้องชมทางด้านสมพรใจสิงห์หนที่ไปล้วงมาให้นะครับ เรียกว่าเก่งกันช่วยกันครับเก่งคนละคนละครึ่งทางมาคนละครึ่งทางสมพรใจสิงห์หนไปล้วงมาให้แล้วก็
อืม
ตำแหน่งที่ชงมาให้นี่อาจจะไม่ได้ สมบูรณ์นักนะครับแต่ ตัวฟาดเราก็ ทำหน้าที่ได้ดีครับ สิบเอ็ดต่อห้า
สมพรครับเปิดด้วยหน้าขา แล้วยกมาให้เล่นยากนิดหนึ่งครับเล่นยากครับ มุมมันตีบด้วยแล้วก็ลูกมันชิดตาข่ายด้วยฮะ ตรงนี้ต้องต้องยอมฮะ ว่ามันอาจจะเกิดความผิดพลาดได้ง่ายครับ ดูนะครับ สุภชัยขึ้นแล้วไปติดบล็อกของ ฮานิฟิดอลล่า เท้าก็ไปโดนตาข่ายด้วยครับ พื้นที่มันจำกัดครับ ลูกยกของสมพรใจสิงหนทำให้เล่นยากนิดหนึ่ง เขาเริ่มเสิร์ฟได้แล้วนะครับ เซเฮียโรสดี้ ช่องว่างยังห่างอยู่ห้าแต้ม โรสดี้เสิร์ฟมาสุภชัยเปิดดีครับคราวนี้สมพรยกมาให้มาเตะยัดใส่บล็อกไล่ไม่ทันแล้วครับบอกฮาน ไทยนำสิบสองต่อหก ทิ้งกันครึ่งต่อครึ่งฮะ ว่าน้ำหนักเท้าของสมพรใจสิงห์ขนนี่ยังเหมือนสมัยรุ่งๆครับและดูจังหวะลอยตัว เอาตัวสอดใต้ลูกของสุภชัยครับ ทำได้จังหวะพอดิบพอดีครับ ขึ้นเล่นลูกหน้าตาข่ายด้วยความมั่นใจครับ สิบสองหกไทยกลับมาเป็นฝ่ายเสิร์ฟกฤษณะเสิร์ฟไม่แรง บอกฮานยกมาให้ฮาดิฟดอลล่าขึ้นสันไปเอ้าติดบล็อกของสุภชัยครับ โดนเต็มเต็มครับ โอ้โหจังหวะขึ้นบล็อกดีมากครับสุภชัยมณีนาถ ดูอีกทีฮะ เนี่ยแหละครับแม่ขึ้นช้ากว่าฮาดิฟดอลล่านิดหนึ่งและจังหวะดีด้วยครับ เหมือนเตะใส่กำแพงครับฮานาฟิดอลล่าคะแนนเมื่อสักครู่ต้องการอีกสองคะแนนจะได้เซตแรกครับทีมไทย สิบสามหก สุภชัยโยนกฤษณะเสิร์ฟหยอดลูกนี้น้ำหนักขาดไปนิดเดียว ก็พยายามใช้ความหลากหลายนะครับในการที่ทำให้ผู้เล่นของมาเลเซียต้องคิดในการที่จะรับลูกเสิร์ฟของกฤษณะธนกร
เป็นเสิร์ฟแรกที่พลาดของกฤษณะนะครับ พยายามจะหยอดครับ
ใช้ฝ่าเท้าปั่นลูกเมื่อสักครู่นี้เบาไปนิดหนึ่งครับ คะแนนเสิร์ฟสุดท้ายในชุดนี้ของไทยครับนำอยู่ สิบสามต่อเจ็ด คราวนี้เสิร์ฟหนักครับอาครับเขายังเปิดได้แล้วยกชงมาให้โอ้โห ว่าคิดเร็วทำเร็วและทำได้ดีครับฮานาฟิดอลล่า
เสิร์ฟได้ดีนะครับของเรา พลิกตะข่ายข้ามมาแล้วครับแต่ปฏิกิริยาเขายังเนี่ยครับยื้อเอาไว้ได้ แล้ว จังหวะหยอดของฮานาฟิดอลล่า โอ้โหเนี่ยครับ เอาฝ่าเท้าครับหยอดลูกลงไป เก่งมากครับ
กลับไปเป็นเป็นมาเลเซียเป็นฝ่ายเสิร์ฟนะครับ แปดต่อสิบสามคะแนน รอสลีเสิร์ฟแรงมามาเปิดเยี่ยมมากครับกฤษณะสมพรยกมาให้ชิดตาข่ายนิดนึงติดบล็อกอาร์ครับเขามีโอกาสขึ้นซันแบ็กโอ้ก็เราบล็อกไม่อยู่ครับขึ้นคู่เลยฮะทั้งสุภชัยและสมพร
แต้มไหลมาครับ เก้าต่อสิบสาม โอ้โหลูกนี้ ทั้งรับแล้วก็รุกเลยนะครับฮานาเฟียดอลล่า เขาเป็นคนที่บล็อก ได้ก่อนในจังหวะแรกด้วยนะครับแล้วก็กลับมาทำ
เก้าต่อสิบสามครับ ได้สักแต้มนี้เราอาจจะถูกกดดันได้นะโอ้สุภชัยครับมาพยายามจะเปิดด้วยศีรษะนะครับแต่ว่าลูกนี้ปลิ้นออกหลังครับเนี่ยครับเขาก็เริ่มเสิร์ฟได้แล้วนะครับเพราะฉะนั้นเราประมาทไม่ได้แม้ว่าจะห่างอยู่สามคะแนนก็ตามครับ ต้องขอเวลานอกแล้วมั้งครับ
ไม่น่าไว้ใจแล้วครับสิบต่อสิบสาม ซาเฮียรอสลี่นะครับ เริ่มจะเสิร์ฟเข้าฝักแล้ว ส่วนสูงหนึ่งร้อยแปดสิบเก้าเซนติเมตรนะครับ แล้วมหาพวกนี้ จังหวะที่เสิร์ฟ มุมที่กดลงมามันมันสูงอะครับ เราต้อง หยุดเกมของทางมาเลเซียครับขอเวลานอก เราหยุดอยู่ที่สิบสามแต้มมานานแล้วนะครับ
ก็ถ้าหากว่าไซยรอสดี้เสิร์ฟได้ ก็ถือว่าเกมของไทยเราน่าหนักใจเหมือนกันครับ เอาละครับมาเลเซีย จะได้ส่งลูกในคะแนนสุดท้ายชุดนี้ครับ สีหน้าก็ดูเหมือนจะผ่อนคลายขึ้นเยอะครับถ้าเทียบกับในช่วงของตอนต้นเซตที่เสิร์ฟสามคะแนนแรกผิดพลาดนะครับ สิบต่อสิบสามคะแนน เซียรอสดี้เสิร์ฟพลาดอีกครั้งหนึ่งครับ
<laughs> เวลานอกของเรา เป็นผลครับมีผลเหมือนกัน คือเสิร์ฟเข้าฝักอยู่ สองสาม ครั้งติดๆเนี่ยหยุดให้ไปยืนแช่อยู่สักนาทีสองนาทีนะครับ กลับมาจังหวะมันขาดขาดเกินเกินครับ กลับเป็น set point ของทีมไทยครับ สิบสี่ต่อสิบ ครับ
ครั้งแรกครับ set point สำหรับทีมไทยในเซตที่หนึ่งกฤษณะเสิร์ฟแรง <laughs> มาโดนไม่ดีฮะ
คือคงมองว่านำอยู่สี่แต้มเนี่ยขอวัดดวงสักสักแต้มนึงครับคือเสิร์ฟเต็มหลังเท้าเลยนะครับเอาความเร็วไว้ก่อนเอา speed ความหนักหน่วง
ก็น่าคิดนะฮะ ว่าคะแนนนี้จะเสิร์ฟยังไงครับ สิบสี่ สิบเอ็ด set point เหมือนเดิม น้ำหนักมือของสุภชัยว่าโอ้โหโยนเข้าไปตรงนี้กฤษณะเสิร์ฟพลาดสองคะแนนติดฮะ โอ้ก็ ก็ยัง คือจริงๆแล้วก็ยัง ถือว่าไทยก็ยังมีโอกาสนะครับในการที่จะได้เซตอาร์แล้วครับเอายาวปืนใหญ่ลงไปฮะ สิทธิพงษ์คำจันทร์ครับนักตะกร้อจากสุราษฎร์ธานีเช่นเดียวกับกฤษณะธนกรครับ อายุ ยี่สิบ ปี
มาแล้วลงมานี่จะมาเสิร์ฟ จะมาเสิร์ฟแต้ม set point ด้วยนะครับ
เดี๋ยวนี้ลูกเล่นเยอะนะครับสิทธิพงษ์ไม่ใช่หนักอย่างเดียวเหมือนเมื่อก่อนครับ สมพรครับ เดี๋ยวนี้เป็นนายตำรวจชั้นสัญญาบัตรแล้วนะฮะ สังกัดกองบัญชาการตำรวจตระเวนชายแดน ร้อยตำรวจเอกครับผู้กองสมพรฮะ เสิร์ฟครั้งแรกยาวเป็นใหญ่แล้วก็เป็นแต้มครับนี่แหละครับทีเด็ดของสมพรใจสิงห์ทีเด็ดของสิทธิพงษ์คำจันทร์ครับ นี่เสิร์ฟฉีกออกข้างเลยนะครับโดยที่บอฮานเองก็ขยับดักผิดนะฮะ
โอ้โห แล้วนี่เปลี่ยนตัวลงมานี่เท้าโดนลูกครั้งแรกเป็นคะแนนแล้วก็เป็นคะแนนให้ไทยได้เซตเลยนะครับ
เซตแรกทีมไทยชนะมาเลเซียไปได้ก่อนนะครับ ว่าเซตนี้ก็ใช้เวลาเกือบๆยี่สิบนาทีเหมือนกันครับ สิบห้า สิบสอง ครับไทยชนะไปในเซตแรกพักสักครู่ครับ